ร้านแว่นก็เหมือนกับกล่องช็อกโกแลตนะฮะ
ไอ้หนังพี่แว่นเนี่ยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่มันเซอร์ไพรส์เรานะฮะ
อันนี้คือ film school
เพราะว่าเขาเป็นเขาเป็นแหล่งขุมปัญญาแหล่งเดียวในเมืองไทย
พลังทางวัฒนธรรม ซึ่งอยู่ก้ำกึ่งระหว่างใต้ดินกับบนดิน
Pirate Culture คือ Southeast Asia Culture
ซึ่งแม่งประหลาดนะทำสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่ว่าแคร์มากนะคือกูไม่ผสมแป้งอะ ว่า <laughs> แต่พี่แว่นรวยแล้วนี่
เพราะว่าแกขายแค่เสาร์อาทิตย์แกก็มีรายรับรับแสน
ไม่รู้สิ มันก็มีความ dark dark อะไรอยู่นะ
มันไม่ได้เป็นสีเทาฮะอันนี้มันดำปี๋เลยครับ
มันค้าแต่แรกอยู่แล้วว่ามันขายกันนั่นวันแรกเลยมันไม่ได้ให้ดูฟรีบาร์หรือเปล่า
มึงไปหมกมุ่นกับไอ้ของพวกนี้แม่ง มันไม่แมสอ่ะ
เขาหากินด้วยวิธีนี้ฮะ ผมจะโดนลอบยิงไหมวะเนี่ย